นัทมีเรียโชว์แซ่บ อั้มสามีถึงกับคอมเมนต์ลากเสียงยาว เจกิ๊กลั่น บัวมาแล้ว เจลั่น อีบัวกู มาแวว แตงโมถึงกับกราบ ไปเที่ยวพักผ่อนที่ภูเก็ต นัทมีเรียนอกจากตอนนี้ up skill การเป็นเด็กบอร์ดเต็มตัว เล่นเซิร์ฟสเก็ตคล่องแคล่วหลังจากอั้มอธิชาติสามีติวเข้มให้ ชุดที่ใส่สอนภรรยาเล่นเซิร์ฟสเก็ต เรียกเสียงกรี๊ดกราดจากสาวๆ ขนาดแอนทองผสมยังคอมเมนต์ นัทเพื่อนซี้แอบเหมาห่อหมกทั้งตลาด โดยล่าสุดถึงคราวภรรยาขอแซบบ้างกับทริปไปภูเก็ต สาวนัทนอกจากแหวกว่ายใต้ทะเลแบบไม่ใส่แว่นใดๆ โดยเผยคลิปสาวๆ ดำน้ำอยู่ใต้ทะเลพร้อมแคปชั่นติดตลกด้วยว่า ลืมตาดูโลกใต้น้ำครั้งแรก มองไม่เห็นอะไรเลยจ้า โดยเจ้าตัวยังโพสต์ภาพในชุดว่ายน้ำโชว์เซ็กซี่ คนบันเทิงแห่คอมเมนต์ปรบมือรัวๆ ไฟลุกในความแซ่บ อาทิแตงโมนิดา คอมเมนต์ชื่นชมหุ่นสวยด้วยว่า กราบหุ่นพี่นัทสามทีค่ะ สุดยอดไปเลย เจเจตรินก็คอมเมนต์แซวน้องด้วยว่า อีบัวกูมาเวล กิ๊กสุวัจนีก็เข้ามาคอมเมนต์ไฟลุกเรียกบัวด้วยเช่นกัน ด้านหนุ่มอั้มอธิชาติสามีก็เข้ามาคอมเมนต์ลากเสียงยาวด้วยว่า หืม ก่อนสาวนัทจะเผยภาพเซ็กซี่อีก ทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิง ทั้งอ้อมพิยดา หน่อยบุษกร โบชยาดาเป็นต้น แห่ชมเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยมาก โอ้โห เห็นหุ่นพี่นัทแล้วแบบสุดยอดจริงๆค่ะ คือพี่นัทนี่น่าแอดน่าจะดูตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนะคะ ที่พี่นัทเขาเป็นนักร้องอะค่ะ น่าจะสมัยก่อนแล้วแต่แต่งงอันนึงที่พี่เจเจตรินนะคะ เขาคอมเมนต์ว่าบัว อีบัวอะไรแบบเนี้ยค่ะ แสดงว่าพี่เขาต้องเป็น รับบทอะไรที่ชื่อบัวแน่ๆเลย เพราะว่ามันต้องโด่งดังมากๆอะค่ะ ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกแอดหน่อยนะคะ เพราะว่าแอดน่าจะไม่ทันจริงๆอะค่ะ อืม แต่พูดถึงหุ่นนะแบบ อืม แซ่บมาก แอดขออิจฉาในความแซ่บเวอร์ของหุ่นพี่นัทค่ะ